สาวไทย ปลดล็อก ปิดจ๊อบ ฝรั่งเศส คว้า3แต้มแรกส่งท้ายสนามแรก VNL 2025 หลังแพ้รวด3นัดแรกสาวไทยฮึดกลับมาตบฝรั่งเศสดับ 3-1 คว้าชัยชนะส่งท้ายสนามแรก VNL 2025 ได้สำเร็จ วันที่ 8 มิถุนายน 68 ทัพลูกยางสาวไทย ปลดล็อกชัยชนะนัดแรกในศึกวอลเลย์บอลชาติลีก 2025 ได้สำเร็จหลังโชว์ฟอร์มแกร่งเอาชนะฝรั่งเศส 3-1 เซตในแมตช์ส่งท้ายสนามแรกที่ประเทศจีน ก่อนเกมนี้ทีมชาติไทยเจอศึกหนักแพ้รวด3นัดต่อโปแลนด์ เบลเยียมและตุรกีทำให้อันดับโลกหล่นจากที่ 13 มาอยู่ที่ 17 และยังรั้งบ๊วยของตารางคะแนน VNL ปีนี้ แมตช์นี้โค้ชออตส่ง 6 ตัวหลักลงสนามได้แก่พรพันธ์เกิดปราด พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง ดลพรสินโพ หัตถยาบำรุงสุขและวริศรา ศรีทาเลิศ สาวไทยเปิดเซตแรกได้อย่างร้อนแรงตบกระหน่ำทั้งเกมรุกและเกมบล็อกเอาชนะได้อย่างขาดลอย 25-14 ก่อนที่เซต 2 ฝรั่งเศสจะพลิกกลับมาสู้ได้อย่างสูสีและตีเสมอได้ 1-1 เซตด้วยคะแนน 19-25 เซต 3 เต็มไปด้วยความตื่นเต้นผลัดกันนำผลัดกันตามแต่สุดท้ายเป็นสาวไทยที่นิ่งกว่าเบียดชนะไปได้ 25-23 ก่อนจะมาโชว์ฟอร์มสุดเฉียบในเซตที่ 4 ปิดเกมด้วยสกอร์ขาด 25-13 ชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงเป็น 3 แต้มแรกใน VNL 2025 แต่ยังช่วยให้สาวไทยขยับหนีจากโซนท้ายตารางพร้อมสร้างขวัญกำลังใจสำหรับสนามต่อไป